เขาบอกว่าวิวัฒนาการไม่มีจริง มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้มาจากลิงเรื่องนี้จริงแค่ไหน แยก สอง เรื่องก่อนครับ ข้อแรกเรื่องวิวัฒนาการตอนนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะเชื่อในเรื่องของวิวัฒนาการ เพราะมีหลักฐานหลายอย่างที่ยืนยันด้านวิวัฒนาการไม่ว่าจะเป็นการศึกษาฟอสซิล การศึกษา ดี เอ็น เอ เล็กๆที่อยู่ในร่างกายของเรา และหลักฐานอื่นๆอีกมากมายเลยครับ คนที่พูดประโยคแรกเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้มาจากลิงครับ เพราะไม่งั้นลิงเนี่ยตอนนี้ก็ควรจะวิวัฒนาการกลายมาเป็นแบบมนุษย์ลิงอะไรไปนี้แล้ว จริง ๆ ก็ถูกของเขาครับ ถ้าศึกษาดีๆ จริงๆนะครับจะรู้ว่ามนุษย์กับลิงเนี่ยครับมันวิวัฒนาการแยกขากันออกมาโดยมีบรรพบุรุษร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นลิงก็จะไม่ได้กลายไปเป็นมนุษย์ครับ เรามีบรรพบุรุษร่วมกันเป็นวานอนไร้หาง ถึงแม้ภาษาไทยคำว่าวานอนจะแปลว่าลิงครับ แต่วานอนไร้หางไม่ใช่ลิงในปัจจุบันนะครับ แต่ถึงแม้มนุษย์ไม่ได้มาจากลิงวิวัฒนาการก็ยังคงมีหลักฐานยืนยันมากพออยู่ดีครับ และถ้าพูดว่าวิวัฒนาการไม่มีจริงอีกหน่อยก็คงพูดว่าโลกของเราเนี่ยอยู่ในโดมหรือแม้กระทั่งไดโนเสาร์เนี่ยไม่เคยมีจริงหรอครับอ่ะเขาพูดเหรอ